เรื่องรู้เกี่ยวเกี่ยวจะได้
โอ้ นี่ครับ ครับสวัสดีครับผมเอา โอ้โหโหโหใจเย็นหัวหน้า โอ้บอกกันดีๆก็ได้ <laughs> โอ้ลากจนตู้เชื่อมตีลังกา เออ
เกือบตุ้ม
<laughs> นาน อืม
เสียลมณ์หมด สายมันยาวไปเนาะ เลยไม่ค่อยเร็ง
เกี่ยวไหมล่ะ เอากลับมา เด็กอะ
เอายังไง จะจะเอาแบบไหนจะเอาข้างนอกข้างใน
ข้างนอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือมันเชือกมันต้องใส่เชือกเออ เออ โอ้ย
โทษนะครับส่วนสูงผมได้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว นับร้อยปี ทำมาหน่อย
วันนี้อยู่กันสามคนครับงานก็ จะเดินเร็วหน่อย
โอ้ว่าหรอ
เอาเชือกออกเอาเชือกออกเลยฮะนะ อ่า
ไปอะไรหนักแท้
<laughs> ตามสามคนก็จะเร็วหน่อยครับ เราได้ยิงแปรแล้ว วันนี้ยิงแปร พรุ่งนี้ก็สั่งสรรไทย
เหนื่อยไหม
เดินน้องมา
ฮะ
ยสเดดอล
เราเวลาเลย
โอ้โหเดะสราสราเริ่มอยู่รอตุลือตาทงวน
เอาเอาเชือกไปซีเลยเด้อ
ฮะ
เอาไปเชือกไปซีเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่แข็งแรง
อืม
ชอบชายมา
ต้องวัดไหม
ไม่ไม่ เอาใต้ไปซีเลย
ขีดไว้นะ
วิศวกะแล้ว
อ๋อ
เขาวัดไว้แล้ว
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ คนคอยติข้างล่างนี่ติอย่างเดียว <laughs>
อ้าวมาตีเราเพื่อเชื่อไปเชื่อไป
โอ้ตัดร้อยสี่สิบพอดีอ่ะตัดเผื่อเกินเลยอย่างเยอะเลย
เขาจะตัดกระตู้เขาไม่ได้ตัดร้อยสี่สิบ
นั่นแหละ ตัดเหล็กตัดเหล็ก
แล้วเอากระเป๋าโทรศัพท์ให้พี่ด้วย
โอ้ดีวันนี้อากาศไม่ร้อน อากาศเย็นสบาย
ได้
นั่นแหละ เมื่อวานเหงื่อท่วมตัวเลยเมื่อวาน วันนี้ได้แค่ยิงอ่ะตัวนี้ใช่ไหมยิงแปรใช่ไหม
ครับ ทำข้างหน้าแล้วเหล็กมีอยู่
ข้างหน้าไหนอีก อืมขาดเสาดิ
ฮะ
ขาดเสา
เสาไม่ต้องใส่
เย่
ยิงไว้ก่อน
<laughs>
เออ คอยดูหน่อย
เออ
มันบ่ยาก เมียนมันเมียนมันวะ
ฮะ
เมียนปีน พ่อไหว
อะไร
ไม่เด็กนะ
เหล็กมีอยู่สามเส้น
พ่ออยู่
อันชูก็ไล่เชื่อมนะครับ โอ้ตัด ตัดต่อเสาข้างหน้า เดี๋ยวไปยกเสาเข็มมาวาง อยู่กันสามคนงานก็เดินเร็วนะครับ ไป แล้วก็เราใส่แปรยิงแปรเสร็จเราก็ เราก็หา ทำข้างหน้าต่อข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราค่อยดู จันชูจะพาทำแบบไหนเนาะ เราก็ ยิงแปรก็ไม่นานนักเสร็จนิดเดียว เสร็จนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ได้
ครับ
นวด
อ๋อ เขาด่วนแล้ว <laughs> ไม่รู้
เอาไป
ไม่ไม่ไม่รู้จักเตรียมใช่ไหม
เอาไปข้างบนเลยทั้งกล่องเลยเนาะ
<laughs>
รู้ว่ามันหนัก
ยกตู้ด้วยยกตู้ด้วย
อืมต้องเยอะอยู่หรอก
ทีนี้บ๊ายบายครับ
ที่